สวัสดีครับ ชื่อไผ สมศักดิ์ บุญคำครับ เป็นผู้ก่อตั้งและก็ผู้บริหารบริษัท Local Alike จำกัดครับ เป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่พัฒนาชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวครับผม Local Alike เราก่อตั้งมาปี 2011 นะครับ ใช้ท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนเราเริ่มจากการพัฒนาชุมชนที่มีศักยภาพที่อยากทำท่องเที่ยว หลังจากพัฒนาเสร็จแล้วผลของการพัฒนาเนี่ยเราก็ทำการตลาดก็คือเรามีบริษัททัวร์ของ Local Alike ที่ทำหน้าที่ขายเส้นทางท่องเที่ยวขายแพ็กเกจทัวร์ให้กับชุมชนให้กับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ เราขายผลิตภัณฑ์ชุมชนนะออกแบบผลิตภัณฑ์ชุมชนสวยๆให้กับตลาดที่สนใจสนับสนุนสินค้าของชุมชนครับเราขายวัตถุดิบขายอาหารชุมชน เราใช้ท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือพัฒนาชุมชน โดยมีเงินกองทุน มีกำไรก็เอาเข้าไปพัฒนาชุมชนที่มีศักยภาพ แล้วก็พัฒนาปัญหาต่างๆ ที่เขาอยากจัดการไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาสุขภาพหรือปัญหาผู้สูงอายุในชุมชนที่เขาอยากแก้ไขครับตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 14 Local Alike ทำงานกับ 200 ชุมชนทั่วประเทศครับ Local Alike เริ่มจากการที่เราเห็นโอกาสแล้วก็เห็นปัญหาของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเราเยอะมากแต่ก็เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยรายได้มันค่อนข้างที่จะไม่ได้กระจายอย่างทั่วถึงไม่ได้กระจายไปถึงโดยเฉพาะระดับชุมชนนะฮะเราเห็นปัญหาของการท่องเที่ยวของคนในชุมชนเราโดยเฉพาะพี่ๆชาวเขาภาคเหนือฮะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวเท่าไหร่นะฮะรายได้ส่วนใหญ่ไปตกไปอยู่ในมือผู้ประกอบการเราก็เลยอยากจะทำให้ชุมชนเขาสามารถมีรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ใช่แค่นั่งถ่ายรูปนั่งแต่งตัวให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปแล้วเก็บเงิน 20 บาท 20 บาท เราคิดว่าชุมชนมีศักยภาพมากกว่านั้น แต่เขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองนะเขาจะได้ไม่ต้องนั่งรอโอกาส แล้วก็ไม่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวด้วย เราก็เลยใช้ Local Alike นะครับเป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนพาชวนพี่ๆชุมชนที่มีศักยภาพเนี่ยที่อยากสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวอยากนำเสนอสินค้าและบริการหรือวัฒนธรรมของหมู่บ้านตัวเองให้สามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวฮะ จุดมุ่งหมายเราก็คือสร้างความยั่งยืนให้กับการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะโดยใช้ท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือพัฒนาชุมชนคำว่าพัฒนาชุมชนไม่ใช่แค่รายได้ฮะมันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจมันต้องดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมของชุมชนเข้าไปด้วย เราทำงานอยู่ 3 เรื่องก็คือ 1 คือเราเป็นนักพัฒนา เราเข้าไปพัฒนาชุมชนตั้งแต่ต้นเลย หรือว่าชุมชนที่เขายังไม่มีประสบการณ์ท่องเที่ยว เรามีองค์ความรู้เข้าไปบ่มเพาะเขาไปขัดเกลาเขาอาจจะทำงานเขาเป็นปี เพื่อจะให้เขามีพร้อมๆมีคณะกรรมการดูแลท่องเที่ยวของเขาเอง มีสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ตลาดท่องเที่ยวได้จริงๆ อันที่ 2 คือเราเป็นนักการตลาดและนักการขาย คือผลของการพัฒนาครับเราเอามาขายให้กับตลาดที่เรามีอยู่ในมือนะฮะก็ตลาดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ ผ่านรูปแบบบริษัททัวร์ผ่าน Marketplace ของเราเพราะฉะนั้นสินค้าและบริการของชุมชนที่มีศักยภาพเราก็เอามานำสู่ตลาดเพื่อที่จะนำเงินกลับเข้าไปชุมชนให้ได้มากที่สุด อย่างที่ 3 ก็คือว่าเราเป็นนักลงทุนชุมชนไหนที่มีศักยภาพที่เป็นผู้ประกอบการได้แล้ว ดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ยเราเชื่อมต่อเงินทุนให้กับเขาให้กับบริษัทเอกชน ที่เขามีงบประมาณ CSR หรือว่าหน่วยงานภาครัฐที่มีงบประมาณเนี่ยเราเชื่อมต่อเงินลงทุนให้กับชุมชน เพื่อชุมชนจะได้ไปพัฒนาศักยภาพเขาต่อไม่ว่าจะพัฒนาโฮมสเตย์พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือพัฒนาสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ชุมชนเขาอยากทำเพื่อเพิ่ม capacity ให้กับท่องเที่ยวเขาสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นครับงานหลักๆเราก็มี 3 เรื่องนี้ครับ เรามี 5 เรื่องที่เราอยากดูว่า 1 คือชุมชนต้องเข้มแข็งจริงตั้งแต่ผู้นำนะครับไม่ใช่ผู้นำเข้มแข็งแล้วผลักดันอยู่คนเดียวต้องมีผู้ตามที่อยากทำงานด้วยอันนี้คือ criteria หลักที่เราดู อย่างที่ 2 คือเขาต้องมีความน่าสนใจในเรื่องวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิตหรือว่าความสวยงามนะไม่จำเป็นต้องแบบสถานที่สวยแหล่งท่องเที่ยวสวยๆนะแต่ถ้ามีวัฒนธรรมที่โดดเด่น หรือมีวิถีชีวิตที่น่าสนใจ เราก็ถือว่ามีศักยภาพและมีโอกาสในการทำท่องเที่ยวมากๆ อย่างที่3เนี่ยเราดูว่าชุมชนมีประสบการณ์หรือเปล่าฮะหรือว่ามีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน เพื่อจะดูว่าเราจะต้องทำงานกับชุมชนตั้งแต่ระดับไหนขึ้นไปนะไม่ใช่แบบเอาองค์ความรู้เดิมๆเข้าไปกับทุกชุมชนมันไม่ใช่อย่างนั้น อย่างที่4ก็คือเรื่องว่าชุมชนมีโอกาสทางการท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนแบบอยู่ใกล้หรือไกลแหล่งการเดินทางมากน้อยแค่ไหนครับอย่างที่5เราดูเรื่องว่าเขาเปิดรับที่จะทำงานกับคนภายนอกหรือเปล่า หรือว่ามีหน่วยงานไหนมีองค์กรไหนที่เป็นพี่เลี้ยงเขาอยู่แล้วหรือเปล่า เราจะได้ทำงานด้วยกันเพื่อจะส่งเสริมชุมชนให้ได้เติบโตขึ้นดีๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวของ Local Alike ตลาดเรามีอยู่ 4 กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มแรกคือกลุ่ม FIT ครับก็คือ Free Individual Traveler หรือ Independent Traveler คือนักท่องเที่ยวรายบุคคลนี่แหละครับที่มาอาจจะมาเที่ยวคนเดียว 2 คน 3 คนเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นตลาดต่างประเทศเนาะก็เริ่มมีตลาดไทยบ้างแต่เรายังไม่ทำการตลาด FIT คนไทยทั่วไปเพราะเราเชื่อว่าคนไทยไปเที่ยวเองได้ครับไม่ต้องผ่านเรา อย่างที่ 2 คือตลาด corporate ฮะลูกค้าองค์กรก็บริษัททั้งไทยและต่างประเทศที่อยากจะพาพนักงานไปทำ team building ไปทำ corporate outing ไปทำ CSR trip หรือว่าจัดทริป special trip ให้กับลูกค้าเขาเนี่ย Local Alike รับจัดให้ หรือต่างประเทศที่มาสัมมนาในเมืองไทย แล้วมีวัน 2 วันที่อยากไปเที่ยวอย่างเงี้ยฮะเราก็จัดให้ ตลาดที่ 3 คือตลาด education ครับคือตลาดการศึกษาครับอย่างนักเรียนอินเตอร์เด็กมัธยมที่อยากไปทำ volunteer หรือว่าเด็กต่างประเทศที่มาเที่ยวเมืองไทยช่วง school gap year พวกนี้เป็นต้นฮะที่มาอยู่long term หน่อย นี่คือตลาดการศึกษาที่เรา tailor made mix and match ให้เหมาะกับความต้องการของนักศึกษา หรือว่าเด็กม.ปลายที่เขาอยากไปเที่ยว หรือว่าโรงเรียนอยากจัดทริปให้กับนักศึกษาเขาเป็นต้นตลาดที่ 4 คือตลาดเรา partner กับ DMC ฮะหรือ Destination Management Company หรือ OTA ต่างๆ Online Travel Platform ต่างๆ ในการเอาสินค้าเราเส้นทางท่องเที่ยวเราไปนำเสนอขายให้ DMC และ OTA ไปช่วยทำตลาดต่อครับ ถ้าในมุมมองของผู้ประกอบการความยั่งยืนก็มีความสำคัญ ความยั่งยืนเนี่ยเราอาจจะมองในหลาย ๆ เรื่องนะฮะอาจจะต้องมีความจำกัดความของผู้ประกอบการเองว่าเราอยากจะทำธุรกิจของเราให้ยั่งยืนในแบบไหนแต่สำหรับ Local Alike ความยั่งยืนมันต้องไปด้วยกันทั้งเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมก็เศรษฐกิจมันก็ต้องเป็นตัววัดว่าธุรกิจเราจะสามารถที่จะทำกำไรได้หรือเปล่า ถ้าเราขาดทุนเราไม่มีแนวทางในการทำกำไร หรือว่าเติบโตได้ด้วยตัวเองที่ไม่ต้องรอเงินบริจาคเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ยั่งยืนในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็อันที่สังคมและสิ่งแวดล้อมก็ตามว่าเราทำกำไรได้เนี่ยเรามีการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปได้หรือเปล่าแนวทางสำหรับผู้ประกอบการที่จะทำให้ยั่งยืนมันก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นการตอบโจทย์เป้าหมายความยั่งยืนของ SDG Goal Sustainable Development Goal ของที่ UN เขากำหนดขึ้น หรือว่าแนวทางใหม่ในการบริหารธุรกิจแบบ ESG ฮะที่เป็นดูแลเรื่อง environmental social แล้วก็ good governance ด้วยเพื่อให้ผู้ประกอบการเราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้โลกเรายั่งยืนได้ครับ ย้อนกลับไปตอนที่เริ่มต้น Local Alike เราได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ภาคส่วนนะโดยเฉพาะตัว stakeholder หลักหรือผู้ได้รับผลประโยชน์หลักของเราก็คือชุมชนนะถ้าชุมชนไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่ให้โอกาส Local Alike เข้าไปทำงานด้วยครับมันก็อาจจะไม่ได้เป็น Local Alike ปัจจุบันนี้ อย่างที่ 2 ก็คือว่า partner หน่วยงาน โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่อยากพัฒนาชุมชนนะฮะถ้าเราไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากหน่วยงานเหล่านี้ อาจจะทำให้โอกาสทำงานของ Local Alike มันนานขึ้น หรือมันมีอุปสรรคมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณเรื่องของเงินทุน หรือเรื่องของการเข้าสู่ตลาด หรือการส่งเสริมการลงทุนในชุมชนเป็นต้นฮะเรามีหลายหน่วยงานมากๆที่ทำงานกับ Local Alike ในตลอด 14 ปีที่ผ่านมาครับผม เริ่มต้นของ Local Alike คือชุมชนที่จังหวัดเชียงรายหมู่บ้านลอยโย ก็เป็นชุมชนที่ผมประทับใจมากๆเหมือนผมทำงานกับเขาตั้งแต่ต้นยันสุดท้ายเขาออกตลาดได้ แล้วก็สะสมองค์ความรู้ลองผิดลองถูกกันว่าองค์ความรู้ไหนที่จะเหมาะกับการทำงานกับชุมชนแบบไหนเป็นต้นนะหมู่บ้านลอยโยก็ค่อนข้างที่จะสู้มาด้วยกันพอสมควร ซึ่งปัจจุบันนี้เขามีรายได้จากการท่องเที่ยวสม่ำเสมอ เป็นหมู่บ้านที่เราสามารถที่จะ match กับตลาดที่เราเรียกว่า DMC ได้หรือ OTA ได้โดยที่เราไม่เหนื่อยนะฮะเราก็ผู้นำในชุมชนเขาทีมชุมชนเขามีการทำธุรกิจได้ด้วยตัวเองนะมีรายได้อย่างสม่ำเสมอ Local Alike ก็มี Booking มาต่อเนื่องจาก DMC เราที่ส่งมาจนถึงปลายปี 2024 แล้ว คือรายได้เขาจากศูนย์ก็กลายเป็นหลักล้านได้ แล้วก็สม่ำเสมอ แล้วก็ช่วงโควิดเขาก็อยู่ได้ด้วยตัวเองครับ จากการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกนะฮะโดยเฉพาะช่วงโควิดต่างๆ มันทำให้ Local Alike เราปรับตัวเรียนรู้เยอะขึ้นนะมันทำให้ operation เราคุมต้นทุนได้ดีขึ้นทำให้เราสื่อสารกับชุมชนได้ชัดเจนขึ้น อย่างแรกก็คือว่าการที่เราจะลดต้นทุนธุรกิจเราเนี่ยเพื่อให้มันอยู่ได้เราต้องทำยังไงนะอะไรที่ไม่ได้เป็นต้นทุนคงที่เราเปลี่ยนให้เป็นต้นทุนผันแปรได้ไหมอย่างที่ 2 ก็คือว่าเราจะ diversify ธุรกิจเรายังไงหมายถึงว่าสร้างความหลากหลายในโมเดลธุรกิจเรายังไง เพื่อที่จะป้องกันถ้าสถานการณ์มันทำให้การท่องเที่ยวมันหยุดนิ่งอีกเราสามารถที่จะขยายหรือว่าดำเนินธุรกิจเราได้ยังไง Local Alike ก็ค่อนข้างที่จะต้อง diversify หรือ pivot ตัวเองเยอะพอสมควร เราไม่ rely on แค่การขายแพ็กเกจทัวร์แล้วเราขายอย่างอื่นได้ด้วย อันนี้คือกระบวนการที่เราได้เรียนรู้จากช่วงโควิดนะฮะ เทรนด์ความยั่งยืนที่เข้ามามีบทบาทกับธุรกิจอย่างของ Local Alike ก็คือเรื่องความยั่งยืนเนาะเรามีกรอบการทำงานเรื่องความยั่งยืนที่ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ESG หรือว่า SDG หรือ Good Governance ที่เราจะต้องพยายามขับเคลื่อนธุรกิจเราให้ตอบโจทย์ แล้วก็ให้สามารถที่จะมีกรอบมีเครื่องมือวัดที่ชัดเจน เพื่อจะตามกรอบการทำงานเหล่านี้นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเที่ยวแบบรับผิดชอบ หรือ responsible tourism ว่าเราในฐานะผู้ประกอบการเราจะสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ยังไง งานของ Local Alike เราตอบโจทย์เรื่องพวกนี้อยู่แล้วฮะของเราไม่ได้แค่ขายทัวร์แต่เราทำงานกับชุมชนอย่างเชิงลึกแล้วก็ชวนชุมชนดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วยครับ ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆฮะเราอาจจะไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดนะเราค่อยๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งคือชุมชนต้องแข็งแรงและพร้อมที่จะเติบโตไปกับเราเพราะฉะนั้นเราต้องบ่มเพาะชุมชนให้มีประสบการณ์ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ปัจจุบันนี้ Local Alike หลังจากโควิดธุรกิจเราเริ่มกลับมาทั้งที่เราไม่ได้ทำการตลาดหรือประชาสัมพันธ์มากครับมันก็มีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เขาหาเรื่องพวกนี้บนโลกออนไลน์แล้ว search แล้วเขาเจอ Local Alike เขาก็ติดต่อเรามาเองฮะ เราอยากจะเป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่ขับเคลื่อนแล้วก็ทำงานร่วมกับชุมชนต่อไปเรื่อยๆเป้าหมายเราคืออยากจะทำให้ชุมชนที่เรา partner ด้วยที่เป็นเครือข่ายกับเราเนี่ยมีรายได้ที่ยั่งยืนแล้วก็ดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วยแล้วก็มีคนรุ่นใหม่กลับเข้ามาดูแลหมู่บ้านตัวเองมากขึ้นนะเราอยากจะขยายธุรกิจเราโดยเฉพาะโมเดลของการพัฒนาของเราเนี่ยออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นแล้วก็เราอยากจะมี partner ที่ร่วมทำงานร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อสร้างโอกาสให้กับชุมชนทั่วประเทศได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ จริงๆสำหรับชุมชนที่ยังไม่ได้ร่วมงานกันนะฮะสิ่งที่อยากแนะนำก็คือว่าเราอาจจะต้องเริ่มพัฒนาจากตัวเองนะอยากให้ลุกขึ้นมาทำเองแล้วก็อย่าปิดโอกาสตัวเองนะฮะถ้ามี partner อะไรใหม่ๆหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาชุมชนเนี่ยร่วมงานกับเขาแต่ก็ไม่ใช่ร่วมงานแบบที่ไม่ได้มีทิศทางของตัวเองนะผมแนะนำให้ผู้นำชุมชนหรือชุมชนที่อยากพัฒนาตัวเองมองภาพว่า roadmap ของตัวเองว่า5ปี10ปีอยากจะเห็นอะไรนะฮะแล้วก็เพื่อที่เราจะรู้ว่าเราจะพัฒนาตัวเองหมู่บ้านตัวเองไปในทิศทางไหน เชิญชวนนะสำหรับชุมชนที่อยากจะทำงานกับ Local Alike ก็ติดต่อเราเข้ามาได้ฮะเรามีโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยพิมพ์เข้ามาว่าอยากร่วมงานกับเราในประเด็นไหนหรืออยากพัฒนาหมู่บ้านตัวเองไปยังไงถ้าเรามีโอกาสในการขยายไปหมู่บ้านใหม่ๆเราก็จะติดต่อไปนะฮะแล้วก็สำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากทำงานกับ Local Alike ก็สมัครงานเข้ามาได้ครับตอนนี้เราก็กำลังขยายธุรกิจไปเรื่อยๆก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเที่ยวแบบสไตล์ชุมชนที่แบบไม่ได้เที่ยวแค่วัดอยากเที่ยวชุมชนข้างวัดเที่ยวธรรมชาติแต่อยากดูว่าธรรมชาติในหมู่บ้านนั้นสวยงามยังไงนี่คืองานของ Local Alike เลยครับอยากเที่ยวเชิงลึกมากขึ้นอยากเที่ยวประสบการณ์ใหม่ๆที่อาจจะไม่ได้เห็นโดยการท่องเที่ยวกระแสหลักทั่วไปก็มาเที่ยว Local Alike ได้ครับมีแพ็กเกจทัวร์เรามีให้เลือกหลากหลายเลยครับทั่วประเทศเลย อยากฝากกับทุกคนว่าความยั่งยืนตอนนี้มันใกล้ตัวเรามากโดยเฉพาะเรื่องโลกร้อนที่กระทบกับเรามากขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสิ่งแวดล้อมของเราแล้วก็ดูแลสังคมเราอย่างไรได้บ้างผมว่าเริ่มจากตัวเองฮะเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตเริ่มจากตัวเองก่อนว่าปัจจุบันนี้เราเดินทางแบบไหนเราดื่มน้ำด้วยอะไรเราซื้อของแบบไหนไงฮะผมว่าอันนี้เปลี่ยนได้ง่ายมากขึ้นเปลี่ยนนิดๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกเราเปลี่ยนได้ครับ จุดมุ่งหมายเราก็คือสร้างความยั่งยืนให้กับการท่องเที่ยวเนี่ยแหละโดยใช้ท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือพัฒนาชุมชนคำว่าพัฒนาชุมชนไม่ใช่แค่รายได้ครับมันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจมันต้องดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมของชุมชนเข้าไปด้วย